สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนพี่ๆสายปั่นกันทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับน้องคนเดิมอีกเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า วันนี้น้องจะพาพี่ๆมารีวิวเกม Way of the Killen นะคะ หรือน้องกิเลนซิงกิเลนใจของเรานะ แล้วนี้น้องมีคนรับมาฝากสามคำเลยนะคะ คนแรกคำว่าสู้ ไปค่ะ ไปดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ สูงสุดนะจ๊ะอยู่ที่สี่ร้อย ต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งเอ้ยหนึ่งใจ และวันนี้น้องขอพาพี่ๆไปตีตั๋วหกกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ เปิดแรกไปก่อนเลยนะคะที่สิบหมุน ล้างหน้าไก่ล้างหน้าเกลือกันไปก่อนเลยนะคะ สวยๆแม่ เออยังไงและ เปิดแรกไหลมาก่อนเลยค่ะ จังหวะนี้ศูนย์และนาเจไหลมาอีกจังหวะนี้และมีวายมาเชื่อมอีกแล้วนะคะหนึ่งร้อยสามสิบเก้า โอ้โหยังไงและผักกาดไหลมาอีกจังหวะนี้สามสิบเก้า โอ้โหบอกเลยว่าปังๆไปเลยแม่ ยังไงจังหวะนี้ รางวัลนะคะก้อนโตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าไปเลยจ้ะแม่ คลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกทำมาเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่แนะนำให้เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปี มาเล่นหรือมาทำตามกันนะจ๊ะ และพี่ๆคนไหนนะคะ อยากดูเกมอะไรก็ขอกันเข้ามาได้เลยเด้อ เดี๋ยวน้องจะจัดทำให้ดูในคลิปต่อๆไปละกันนะคะ พี่ๆขา เออ และยังไงจังหวะนี้มาลุ้นเกมกันต่อเลยดีกว่านะ หมับก็ให้ โอ้โห และหลุดยับยับ ไปค่ะ เจ็บไม่จำนะ ขอย้ำอีกสิบทีเลยแล้วกันนะคะ ยังไงเหรียญไหลมาก่อนเลยค่ะห้า เฮ้ย เอาหน่อยแม่นิ่งเงียบกันเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ยังไงนาเคไหลไปก่อนเลยค่ะสอง เฮ้ยและถุงทองไหลมาจังหวะนี้บวกเป็นหนึ่ง โอ้โห เอาและได้ scatter หมับเขาให้นาเคไหลไปก่อนเลยค่ะ ยังไงขออีกตัวได้หรือเปล่า อือหือบอกเลยว่าขอยังไงได้อย่างนั้นเลยนะ น้องกิเลนซิ่งนี่นะอื้อหือบอกเลยว่าซิ่งจริงๆเลยนะ ยังไงคะได้ได้คูณเพิ่มมาตัวหนึ่งนะ โอ้โหบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ คูณเรานะคะจะเพิ่มทีละสองเลยนะคะพี่ๆยังไงนะคะไหลไปก่อนเลยค่ะ จังหวะนี้บวกมาอีกสิบ เฮ้ยและได้บวก free spin มาอีกหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าไหลกันยาวๆยังไง หมับเขาให้โอ้โหและดอกนี้ไม่โดนสักที หมับเขาให้หน้าสิบไหลไปก่อนเลยนะคะ จังหวะนี้บวกไปหก โอ้โหและผักกาดช่องสองไม่ลงนะ ไม่งั้นได้ไหลกันต่อเลยนะคะเมื่อกี้และได้ฟรีมาก่อนบวกไปหนึ่ง หมับเขาให้โอ้โหและนิ่งเงียบ เกินไปหรือเปล่าหน้าเจไหลไปก่อนเลยค่ะสิบหก เหรียญช่องแรกอุ้ยแล้วหน้าเคไหลไปก่อนบวกไปอีกสิบ ยังไง โอ้ แล้วนิ่งเงียบจัดเลยนะ โอ้ดูทรงท่าแล้วมันจะไม่ค่อยไหวนะแบบนี้ เออแล้วนาเคไหลไปก่อนเลยค่ะสามสิบเก้า โอ้โหเอาแล้วไงแม่ กีเลนซิ่งเล่นฉันแล้วไง หมับเขาให้ หมับก็ให้เออ ยังไงไหลไปก่อนเลยค่ะร้อยสิบเจ็ด และนาเคไหลมาจังหวะนี้บวกไปสิบแปด เอ้ยและนาสิบมาเชื่อมจังหวะนี้บวกไปยี่สิบ มีวายมานอนรออีกจังหวะนี้ไหลมาแล้วนะคะสามสิบสี่ เอ้ยแล้ววายมาเชื่อมมาเหรียญอีกแล้วนะคะจังหวะนี้สามร้อยสองไปเลยจ้ะแม่ เออและไหลไปอีกนะคะจังหวะนี้หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วนะคะและได้บวก free spin มาอีกสองเลยนะ เออและร้อยยี่สิบเก้าไหลมาก่อน โอ้โห มันจะปังเกินไปหรือเปล่าเนี่ยรางวัล super mega เจ็ดร้อยยี่สิบแปดไปเลยแม่ ยังไงขอไหลยาวๆได้หรือเปล่าเออและหน้าเคไหลมาก่อนเลยค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าและสิบไหลมาจังหวะนี้บวกไปหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เฮ้ยเอาเรื่องสัตว์และคิวไหลมาจังหวะนี้บวกไปสามสิบเก้า เออและนาสิบมาต่อเนื่องบวกไปสี่สิบสอง ยังไงและมีวายมารออีกแล้วนะคะจังหวะนี้ไหลไปเลยค่ะสี่ร้อยสามสิบสองแม่เอ้ย คือมาปังคักแท้รางวัล super mega เจ็ดหกห้าไปเลยจ้ะแม่รอบนี้ปังปังปุริเย่ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้น้องกินเลนซิ่งของเราเหมือนจะมาดีแล้วนะโอ้โห นี่ขนาดหมุนฟรีนะไหลนอกจะไหลดีเหมือนไหลในหรือเปล่ารางวัลรวมจบไปที่หนึ่งหกสี่เก้าไปเลยจ้ะแม่ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้ไหลปุยหลุยไปไหลกันยาวๆ เออและไหลมาก่อนเลยค่ะบวกไปเจ็ดหน้าสิบมาจังหวะนี้บวกไปอีกหก ยังไงถุงทองไหลมาอีกเก้า เฮ้ยแล้วหน้าคิวมาจังหวะนี้บวกไปสิบ เอาแล้วและสิบไหลมาต่อเนื่องบวกไปอีกหก วายมารอจังหวะนี้ครึ่งกระดานไปเลยค่ะสามสิบสี่และน้องผักกาดเต็มกระดานมาแล้วนะคะหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหกแม่ โอ้โหเอาเรื่องจัดจริงๆนะรางวัล super mega หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ปังๆไปเลยค่ะแม่เอ้ยและได้ลุ้นฟรีอีกแล้วนะ ยังไงขออีกตัวได้หรือเปล่าโอ้โหและเจไหลไปก่อนบวกไปสอง ขออีกตัวได้หรือเปล่าเออนาเอไหลไปก่อนค่ะบวกไปห้า หมับหมับหมับโอ้โหและนาเคไหลไปก่อนสาม เฮ้ยล้อหลอกเก่งอย่างเงี้ยนะ หมับหมับหมับโอ้โหและถุงทองไหลมาอีกห้า ยังไงอีกตัวเดียวก็ไม่ได้เนาะ โอ้โหมารอให้ลุ้นตั้งนาน เอาหน่อยวันเนี้ย โค้ดลับที่สองนะคะคำว่าสุด เออ แล้วยังไงจังหวะนี้ อือหือ เจ็บไม่จำนะ ขอย้ำอีกสิบทีเลยละกันนะคะ ที่ตัวเก้า ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะ จังหวะนี้ต้องขยับตัวหนีหน่อยแล้ว ดูทรงท่าและจะไม่ค่อยดีและนาเคไหลไปก่อนจังหวะนี้บวกไปหก เออและนาเอมาอีกแล้วนะคะ บวกไปหนึ่ง นาเจไหลมาจังหวะนี้บวกไปสิบ เออ แล้วจังหวะนี้ไหลมาเต็มกระดานและมีวายมานอนรออีกแล้วนะคะ บวกไปแปดสิบเอ็ดไปเลยจ้ะแม่ เออแล้วหน้าคิวมาจังหวะนี้บวกไปอีกหนึ่งหน้าเจมาต่อเนื่องอีกแล้วนะคะ เออ มันต้องอย่างนี้ รางวัลก้อนโตสองหนึ่งเจ็ดไปเลยค่ะแม่ช็อตนี้ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะ ลุยลุยไปเลยนะคะ สู้สุดใจไปเลยแม่ และเหรียญไหลมาก่อนเลยนะคะ บวกไปห้าหน้าเคมาจังหวะนี้ต่อเนื่องบวกไปอีกเจ็ด วายมานอนรอไปเลยนะคะ ขึ้นกระดานเก้าสิบสี่ โอ้โห และหน้าคิวมาอีกจังหวะนี้ ปังปังไปเลยค่ะแม่เอ้ย ยังไง ขอแบบไหลสวยๆหน่อย และเหรียญไหลมาก่อนเลยค่ะ บวกไปเก้า ผักกาดมาต่อเนื่องบวกไปอีกสาม เอ้ย แล้วนาเคมาจังหวะนี้บวกไปสิบแปด ถุงทองเต็มกระดานมาเลยนะคะ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง โอ้โห มันจะปังเกินไปหรือเปล่า รางวัลซูเปอร์เมกาหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม โอ้โห บอกเลยว่าของแบบนี้ ต้องรีบมาตาม รีบมาตามมาเลยนะคะ โอ้โห และมีวายนอนรอเต็มกระดานอีกแล้วนะคะ จังหวะนี้ หนึ่งพันหก เฮ้ย แม่เอาเรื่องจัดเกินไปหรือเปล่า กิเลนซิ่ง รางวัลซูเปอร์เมกาหนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด ไปกันต่อค่ะ ขอขยับตัวหนีไปที่ตัวยี่เลยละกันนะ เปิดแรกไปก่อนเลยนะคะ ที่สิบหมุน ลุ้นกันต่อยาวๆไปเลยจ้ะพี่จ๋า เออ ยังไง หมับเข้าให้ หมับเข้าให้ เอ้ย เอาหน่อย และนาเคมาก่อนเลยค่ะ ขึ้นกระดานไปเลยค่ะ สี่สิบ วายมารอจังหวะนี้บวกไปหนึ่งร้อยแปด และมีวายมาเต็มกระดานจังหวะนี้ไหลไปเลยค่ะ สองพันสี่สิบ โอ้โห แม่เจ้า ตกกระจายกันเลยทีเดียว รางวัลซูเปอร์เมกาสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งแปดแปดไปเลยจ้ะแม่เอ้ย มันจะปัง มันจะปังเกินไปหรือเปล่า รีบมาตาม รีบมาตามกันได้เลยเด้อ บอกเลยว่าสูตรนี้มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะจ๊ะ อย่ารอช้านะจ๊ะ รีบมาตาม รีบมาตามเลยนะจ๊ะ พี่ๆจ๋า เออ แล้วยังไงนาเคมาก่อนเลยค่ะ จังหวะนี้เต็มกระดาน แปดสิบ และคิวมาอีกแล้วนะคะ จังหวะนี้มา สิบเจ็ด วายมาเชื่อมอีกเต็มกระดานไปเลยค่ะ สามร้อยยี่สิบแปด ยังไงแล้วผักกาดมาอีก หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ไปเลยจ้ะแม่ และหน้าเอไหลมาอีก สิบหก เฮ้ย และคิวมาจังหวะนี้อีก สิบหก โอ้แม่เจ้าโอ้ย คือมาปังคักแท้ รางวัลซูเปอร์เมกะ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนรับที่สามนะคะ คำว่าใจ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้ไหลปุยหลุยไปไหลกันยาวๆไปเลยแม่ หน้าเคไหลมาก่อนเลยค่ะแปด ยังไงและเหรียญมาต่อเนื่องบวกไปสิบสอง หน้า เอ มาจังหวะนี้สามสิบหก วายมาเชื่อมเต็มกระดานไปเลยนะคะหนึ่งแปดหกศูนย์ เฮ้ยมันจะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยน้องกิเลนซิ่ง โอ้มันจะเอาแม่เกินไปแล้วนะเออและหน้าคิวมาก่อนเลยค่ะสิบสองวายมาเชื่อมถุงทองอีกแปดสิบสี่ เฮ้ยและไหลมาอีกแล้วนะคะจังหวะนี้สามสิบหก รางวัล super mega ไปเลยจ้ะแม่สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ งั้นวันนี้ต้องขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเด้อสวัสดีค่ะ